ก็คือมอบเงินสมทบทุนกับโรงพยาบาลนะครับ เนื่องจากว่าคือเรามาทำบุญกับโรงพยาบาลคราวที่แล้ว แล้วจริงๆแล้ววันเกิดพี่อ้นวันที่สองตุลายังมาไม่ถึง แต่ในช่วงเวลานั้นอาจจะไม่ได้อยู่เมืองไทย ก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นอยากให้ตัวเองกับบริษัทได้บริจาคเงินสมทบทุนกับตึกอุบัติเหตุดีกว่า เพราะว่ามีความจำเป็นในการใช้อย่างยิ่งเราเห็นแล้วเนาะช่วงที่แบบตึกแผ่นดินไหวอะที่นี่โกลาหลมากครับแล้วผมก็ชื่นชมคุณหมอพยาบาลมากที่แบบต้องแบกผู้ป่วยลงมาอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าหลาย ๆ คนอาจจะอยากจะช่วยเหลือสังคมให้ดีขึ้น แต่อาจจะละคำว่าวัดไปก่อนช่วงนี้ เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลน่าจะเป็น choice ที่ดีที่สุดและได้ประโยชน์ถึงกันหมดครับ ก็มันมีโครงการที่ชื่อว่า Run for Life Emergency for All ครับผม ซึ่งคุณสามารถมาสมัครวิ่งได้ การสมัครวิ่งเนี่ยเราจะวิ่งวันที่ สอง พฤศจิกายนครับ แล้วก็สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ที่ไทยรัน แล้วก็มาสมัครที่โรงพยาบาลก็ได้ แล้วค่าสมัครบิลนะครับ สามารถลดหย่อนภาษีได้ สอง เท่า ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก ซึ่งเงินที่รายได้เนี่ยจะนำไปสร้างตึกใช่ไหมครับอาจารย์ อาจารย์อธิบายนิดนึงครับผม
ก็สร้างตึกการไปโรจ
อาจารย์เชิญครับผม
ให้รองผู้อำนวยการ
ก็เงินทั้งหมดนะครับเราจะนำไป ในเรื่องของการสร้างตึกอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินนะครับรวมถึงจัดหาอุปกรณ์วัสดุครุภัณฑ์ทางการแพทย์เพื่อให้อาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉินสามารถใช้งานได้ครบในการที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินทุกรูปแบบอย่างบูรณาการ ยี่สิบสี่ทับเจ็ดทับสามหกห้า คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์และ สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยที่มีอาการหนักนะครับผู้ป่วยวิกฤตนะครับฉุกเฉินที่เราคิดว่าเราอยากจะทำให้ผู้ป่วยเหล่านั้นเนี่ยนะครับไม่เสียชีวิตไม่พิการโดยไม่สมควรนะครับขอบคุณมากครับ
ต้องต้องใช้ทุนทรัพย์เยอะแค่ไหน
ก็ถ้าพูดถึงกันนะครับยอมรับว่าเยอะครับเพราะว่าว่าตอนที่เราได้รับงบประมาณมาเนี่ยจะจะเป็นแค่ทำอาคารตัวตึกหลักๆได้แต่แต่ว่าเราต้องตกแต่งภายในอย่างน้อยตั้งเกือบเก้าร้อยล้านแล้วก็เครื่องมือทางการแพทย์ซึ่งก็ต้องบอกว่าพอเรารักษาคนไข้ที่อาการหนักเนี่ยอย่างน้อยๆก็ประมาณพันล้านเพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จก็รวมๆก็เกือบ สองพัน ล้านนะครับ ที่จะต้องหาเพิ่มเติมจากสิ่งที่เราได้จากตัวตึกก็คือจากรัฐบาลมาเก้าร้อยล้าน
ถ้าใครสนใจอยากร่วมทำบุญก็สามารถ
ได้ครับก็ต้องขอเชิญชวนนะครับต้อง
ติดต่อมาได้
มาวิ่งด้วยขอบคุณขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณมากๆครับมาวิ่งด้วยกันแล้วก็มาโปรโมทแบบนี้ไม่ใช่ว่ามาพูดลอยๆนะครับเพราะว่าวันที่สองผมมาด้วยครับก็บอกไหนๆก็มาเชิญชวนก็ต้องมาด้วยแหละแต่เราอาจจะไม่ได้เป็นสายวิ่งเท่าไหร่แต่ก็โอเคเพราะฉะนั้นก็มาสมัครนะครับมาสมัครที่โรงพยาบาลก็ได้หรือไทยรันก็ได้แล้วก็อย่างที่บอกไปครับ
ขอบคุณคุณอ้นมากนะครับ
เราได้ทำสิ่งที่เป็นเราสนุกสนานกันในการวิ่งแต่สุดท้ายแล้วประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดกับสาธารณประโยชน์แล้วผู้ป่วยแน่นอนว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่ร่ำรวยมากช่วงนี้อาจจะละเรื่องวัดไปก่อน มาบริจาคให้โรงพยาบาลดีกว่าครับผมขอบพระคุณมากครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวยืน insert แป๊บนึงนะครับยืน
อาจารย์เชิญครับผม
insert ให้กล้องแป๊บนึง
อ่ะ
ครับ
ขอกล้องนี้ด้วย